ครับก็พบกันอีก <coughs> เช่นเคยนะครับในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมชาย by เค ที โอ Academy ครับวันนี้เรามาดูเทคนิควันนี้เรามาดูการทำงานวันนี้เรามาดูแนว passion ของการตัดผมชายในสไตล์ เค ที โอ กันครับนะครับอันดับแรกนะครับผมมีการเริ่มนะครับเริ่มในที่นี้จุดของผมก็คือเริ่มลักษณะของการตัดจรนะครับนะเป็นการไล่เป็นการวาง step เป็นการวางลายวางแนวในกึ่งของรองทรงสูงนะครับคำว่ารองทรงสูงในความหมายของผมก็คือ step แรกหรือ section แรกหรือลักษณะของการนับหนึ่ง สอง สามนะครับอย่างหนึ่งนิ้วหนึ่ง สองนิ้วสามนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วก็คือรองทรงต่ำนะครับสองนิ้วก็คือรองทรงกลางสามนิ้วก็คือรองทรงสูงคำว่ารองทรงสูง <coughs> ความหมายของผมก็คือขึ้นไปอยู่ระดับของคิ้วหรือเหนือกว่าคิ้วนะครับหรืออยู่ลักษณะขอบของลายแนวในลักษณะของกรอบของลูกทรงเราจะเห็นนะครับการไล่ก็คือการวางลักษณะกรอบหรือการเคลียร์ในลักษณะของความเรียบง่ายหรือมีความสวยงามครับเสร็จแล้วนะครับเรามาเริ่ม point point ในที่นี้ความหมายของผมก็คือเริ่มจุดและลักษณะของด้านหลังนะครับอันนี้เรามาสร้างของความทุยนะครับความทุยในจุดของผมความหมายก็คือการไล่ลักษณะกึ่งของปลายหูด้านด้านบนนะครับโดยการยกองศานะครับโดยการตั้งฉากโดยการวางลายวางแนววางกรอบลักษณะของทรงนะครับโดยการใช้ใบหูของส่วนสองข้างนะครับมาเป็นหลักโดยการขึงเชือกให้ตึงนะครับหรือเป็นตัวยูตกท้องช้างให้มีการโค้งมนให้มีการมารองรับให้มีการมาลักษณะกึ่งของนะครับโค้งหรือลักษณะกึ่งของความทุยในสวยงามครับพอหลังจากเราได้ขอบได้ลายได้แนวได้โซนของซีกด้านหลังแล้วคราวนี้เรามาใช้นะครับใช้หวีรองนะครับกดให้แนบนะครับในลักษณะของการทริมหรือเล็มหรือการสร้างความกลมกลืนในลักษณะของรูปแบบนะครับอันนี้เป็นการทำงานนะครับเป็นการเอาแนวของผมชายที่เราเสริมสร้างที่เราพัฒนาและที่เราเอาหลักการในการเรียนรู้ในลักษณะกึ่งนะครับของ barber นะครับไม้เพื่อนให้น้อง <coughs> ให้กับช่างเสริมสวยหลายๆคนตลอดจนช่างหญิงช่างชายนะครับได้มีโอกาสศึกษาครับครับวันนี้ผมออสสมจิตดิษภักดีหรือเคโตคาเดมี่นะครับเอาเทคนิคเอาการทำงานเอาแนวของ passion นะครับสวยเก๋เท่ในสไตล์เค ที โอ Academy นะครับมาเล่ากล่าวนะครับมาบอกกันนะครับมาเป็นไกด์นะครับไปเป็นการนำหรือเป็นการลักษณะของการแบ่งปันนะครับในสไตล์ของผมชายครับจุดแรกอย่างที่เกริ่นนะครับเราเริ่มจรจุดที่สองก็คือหลังหูนะครับจุดที่สามก็คือด้านท้ายทอยเพื่อสร้างของความกลมกลืนกันครับเสร็จแล้วนะครับเรามาเคลียร์เคลียร์ในที่นี้ก็คือดูลักษณะขอบของทรงหรือการที่เราไล่กรอบได้ลายในแนวลักษณะของทรงเนี่ยมันมีความสวยตามที่เราจินตนาการไหมว้าวว้าวว้าวครับแค่ชั่วพริบตาเดียวนะครับทรงแล้วรูปแบบในการตัดของเราออกมาเนี่ยโอ้สวยครับถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็คือหวานหวานจริงๆเลยนะครับหวานกลมกลืนออกมาได้มีความ smooth มากเลยนะครับนะฮะอย่างที่บอกว่าการตัดผมชายเนี่ยไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับเพียงเราเข้าใจหลักนะครับว่าเราเดินเดินจุดไหนก่อนนะครับสองก็คือการไต่ไต่ลักษณะยังไงสามก็คือการหมุนเวียนหรือการตั้งฉากการวางองศาวางลายวางแนววางกรอบของทรงเราทำลักษณะอย่างไรฮ่าฮ่า ครับเป็นการนะครับเป็นการเรียนรู้เป็นการแบ่งปันเป็นการแชร์นะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บโซนของซีกด้านหลังนะครับ อย่าลืมนะครับหน้าศีรษะโครงสร้างศีระลายแนวโครงสร้าง body เขาเนี่ยเป็นส่วนโค้งเวลาเราตัดนะครับ เราก็ควรคำนึงถึงลักษณะของโครงสร้างในลักษณะของส่วนโค้งนะครับ อันนี้เป็นเป็นจุดหลักนะครับ เป็นการทำงานนะครับ เป็นแนวแบบบ้านๆนะครับ ที่ให้เพื่อนให้น้องให้กับหลาย ๆ คนที่เข้ามารับชมนะครับ ได้มีโอกาสนะครับคำว่ามีโอกาสในที่นี้ความหมายของผมก็คือได้ลองฝึกฝนดูนะครับนะอาจจะอยู่นะครับอาจจะต่างจังหวัดหรือชนบทจุดไหนก็แล้วแต่ท่านมีนะครับอุปกรณ์ในลักษณะของ clipper นะครับหรือปัตเตอร์เลียนเนี่ยลองฝึกฝนดูนะครับลองไถนะครับบุตรหลานญาตินะครับหรือหัวตุ๊กตานะครับลองฝึกฝนดูนะครับแล้วก็ตรงไหนที่นะครับที่เราคิดว่าเราเริ่มต้นเราเริ่มยังไงนะครับค่อยๆทำทีละชั้นนะครับอย่าใจร้อนนะครับนะผมหวังว่านะครับหลาย ๆ คนที่ที่ตั้งใจหรือมีความใฝ่ฟ้าหรือมีเขาเรียกว่ามีความมุ่งมั่นนะครับ ทุกคนจะประสบความสำเร็จหมดครับอันนี้อันนี้ก็คือเป็นจุดหลักเลยนะครับ ก็อยากให้เพื่อน อยากให้น้องให้กับหลาย ๆ คนที่ <coughs> ที่นะครับในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ หรือการทำงานหรือการดำรงชีวิตของท่านเนี่ยอาจจะขวัญเผไปบ้างนะครับ อาจจะมีรายได้เสริม ก็ลองลองหาลองศึกษาดูนะครับ อันนี้เป็นเป็นการนะครับเป็นการนำพานะครับ เป็นการเอาหลักการแล้วก็เป็นการเอาเอาแนวทางนะครับ แบบบ้านๆหรือง่ายๆเนี่ยมาเล่าสู่นะครับ ก็ลองลองศึกษาดู เสร็จแล้วนะครับเราลองใช้หวีนะครับ อย่างที่ผมบอกผมใช้แบบการตั้งนะครับนะ แต่บางทีสถาบันต่างๆเนี่ยเขาใช้นอนแล้วก็ก็ค่อยๆกดแล้วก็ค่อยๆไล่ไป อันนั้นเป็นเทคนิคของเขานะครับ อันนี้เป็นสถาบันโดยตรงที่เขาที่เขามีการสอนนะครับกึ่งของผมชายนะครับของผมเป็นเป็นแนวยูนิเซ็กมีทั้งหญิงทั้งชายนะครับที่เรามา by part part หรือมา mix นะครับหรือมารวมกันหรือมาลักษณะของคูเลคูเลนะครับแขกเขาเรียกว่าเอาใส่มาคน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 ครับนะอันนี้ก็คือเป็นเป็นหลักการนะครับที่ผมได้มีโอกาสไปศึกษาไปเรียนรู้ต่างประเทศเนี่ยเขาเขาเรียกว่าแนวอวกาศมีความคิดมีการสร้างจินตนาการในรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เราก็มาสามารถจะดีไซน์หรือออกแบบในในรูปแบบของเป็น hairstylist นะครับอันนี้เป็นเป็นการทำงานนะครับเป็นการที่เราเอากองกึ่งของศิลปะนะครับมาเล่าสู่นะครับนะครับเป็นการลักษณะของการตัดหรือการ trim การเล็มหรือการตั้งกรอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราใช้ปลายหรือลักษณะของ clipper นะครับกลับข้างนะครับกันแล้วก็ขอบตัดออกมาเพื่อให้ทรงออกมาได้ <coughs> ได้ดูมีความคมหรือมีความสวยงามครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะดูเทคนิคของการตัดหรือไล่นะครับ เราจะไล่ลักษณะอย่างไรนะครับ เช่นนะครับผมจะวางหวี หวีในที่นี้ก็คือการช้อนนะครับ หรือการตั้งฉากนะครับ หรือการเก็บลักษณะขอบของทรง หรือลักษณะของการไล่ของทรง เพื่อให้ทรงออกมาได้มีความกลมกลืนหรือมีความสวยงามครับ อันนี้เป็นเป็นหลักการนะครับ เป็นการทำงานที่เราเอาแนวของการตัดผมชายในสาย เค ที โอ Academy นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ค่อยขยับนะครับนะอันนี้อาจจะพังไปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าก็จะขอแก้ตัวใหม่นะครับนะก็ถ้ายืนด้านหน้าเนี่ยอาจจะมือไปบังนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ อันนี้ต้องขออภัยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยวหน้ามีโอกาสได้ได้แล้วนะครับ ก็เราจะรู้มุมมองของกล้องกันนะครับ ว่าตรงไหนควรจะต้องหลบนะครับนะอันนี้เป็นเป็นจุดหลักเลยนะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับเรามาดูนะครับการการที่เราเชื่อมต่อเชื่อมต่อในที่นี้ความหมายของผมก็คือจอน นะครับแล้วก็โซนของซีกหน้าแล้วก็ปีกของซีกข้าง แล้วก็ส่วนลายส่วนแนวของซีกบนนะครับ อันนี้เป็นเป็นการที่เราเอารูปแบบหรือการทำงานในกึ่งของนะครับของ จี ที Academy นะครับมามาแชร์กันดีกว่านะครับนะจะเห็นนั้นนะครับกรอบลายแนวลักษณะโซนของกึ่งของด้านล่าง ที่เราลักษณะของการไล่เจาะจอนนะครับนะคือการเป็นเป็น fade เราได้ว่าเงินเนอะคำว่า fade ก็คือการเรียบนะครับหรือไถลักษณะของเตียนนะครับนะส่วนการลักษณะของคอเกียร์ก็คือหลังหูนะครับเพื่อให้ขอบให้มนลักษณะของสัดส่วนออกมา ให้มีความกลมกลืนกันนะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นการทำงาน เป็นการเอาแนวของผมชายนะครับ หรือเป็นการเอาความรู้นะครับนะเสร็จแล้วนะครับจะเห็นนะครับทรงออกมาได้กลมกลืนครับ อันนี้ต้องต้องกล้ากล้าชมตัวเองได้นะครับ ว่าออกมาได้นวลนะครับ สวยมากนะครับนะสวยมากในความหมายของผมก็คือจากผมที่เขายาวมานะครับ บานฟูนะครับนะเรามีการใช้ clipper นะครับ วางกรอบวางลายวางแนววางทรงวางลักษณะของกรอบของทรงนะครับ ให้ออกมาได้มีความ smooth แล้วก็มีความกลมกลืนนะครับจุดขอบลายแนวหรือลักษณะขอบของการแต่ง หรือการไล่ลักษณะของทรงเนี่ยมันจะออกมาในมุม มุมในที่นี้ความหมายของผมก็คือมุมเหลี่ยมมุมฉากมุมองศานะครับ ส่วนหลังนะครับอย่าลืมนะครับนะการที่เราต้องการให้ผมเนี่ยเขามีความ smooth หรือมีความเนียนเนี่ยเราควรจะต้องกดให้แนบนะครับ แล้วก็ใช้ปลายกระดกขึ้นมานะครับ ส่วนการเชื่อมต่อในลักษณะของ crown area back heart หรือโครงสร้างศีระนะครับลายแนวของกรอบของทรงเนี่ยไอ้นี้เป็นจุดหลักเลยนะครับนะครับลอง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 ดูนะครับแล้วค่อยๆขยับทีละชั้นดูนะครับนะเสร็จแล้วเช่นเดิมนะครับนะเรามาใช้ตัว clipper กันขอบหรือตัดขอบออกมาเพื่อให้มีความกลมกลืนครับว้าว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 นะครับนะการเรียนรู้นะครับแค่ช่วงไม่กี่นาทีเราก็สามารถจะเห็นทรงเห็นลายเห็นแนวเห็นกรอบ เห็นลักษณะของทรงออกมาได้กลมกลืนนะครับ แล้วก็สวยงามครับตอนนี้เป็นตอนที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรายังมีตอนที่สองนะครับหลายๆคนที่เข้ามารับชมแล้วนะครับอย่าลืมนะครับนะเรายังมี section หรือมี step หรือมีลายมีแนวในลักษณะของกรอบของทรง หรือเป็นลักษณะของการที่เราต่อช่วงกันนะครับ เป็นตอนที่สองนะครับเราก็สามารถจะศึกษาหรือเรียนรู้ได้นะครับ หลายๆคนเข้ามาอาจจะตาม เขาเรียกว่า point แรกหรือจุดแรกไม่ทันนะครับ ท่านก็สามารถจะดูได้ทาง TikTok นะครับ เพียง add เข้าไปนะครับนะครับ at A กลมๆนะครับนะ S O M J I T นะครับออสสมจิตนะครับหรือนะครับทางช่อง TikTok นะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมานะครับ เอาความรู้เอาเทคนิคของการทำงานหลายๆเวอร์ชันนะครับ อาจจะซอยหญิงซอยชายแต่งหน้าเกล้าผมนะครับ ดูได้นะครับทางช่อง TikTok แล้วก็สำคัญจุดหลักก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ท่านสามารถเข้าไปศึกษาไปเรียนรู้ได้ฟรีนะครับนะส่วนนะครับ Facebook Live Everyday นะครับที่เรามีการไลฟ์สด หรือมีการแจ้งเตือนหรือมีการบอกกล่าวให้กับเพื่อน ให้กับน้องให้กับหลาย ๆ คนที่รักษาวิชาชีพได้มีโอกาสศึกษา ท่านก็สามารถจะศึกษาเรียนรู้ได้เช่นกันครับ ส่วนทาง YouTube นะครับตรงนี้แน่นอนนะครับเรามีการ plan ไปหลายร้อย หรือเป็นพันนะครับนะอาจจะเป็นในหลายตอนดีกว่านะครับหรือหลายร้อยร้อยร้อยตอนนะครับก็ลองเข้าไปศึกษาดู อาจจะเป็นงานก้าวงานแต่งผมงานแต่งหน้านะครับหรืองานลักษณะกึ่งของแฟนซี หรืองานของแฟชั่นทุกรูปแบบของเสริมสวยนะครับ เราไลค์นะครับหรือเราแชร์ไปทางช่อง YouTube นะครับนะครับเพียงท่าน add เข้าไปนะครับอาจารย์ใหญ่สอนตัดผมเพชรมหาชนหรืออาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับนะครับทางช่อง YouTube นะครับแค่นี้ท่านก็สามารถจะศึกษาและก็เรียนรู้ได้ตลอดครับครับวันนี้ผมอ๊อดสมจิตดิษภักดีหรือ ศูนย์ แปด หก แล้วก็ เจ็ด เก้า หก แล้วก็ สี่ แปด ห้า แปด ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วเราก็จะพบกันเจอกันในช็อตที่สองนะครับอย่าลืมนะครับนะเรายัง ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม เค ที โอ by Academy ครับวันนี้เราดูเทคนิคนะครับวันนี้เอาการทำงานวันนี้เอาแนวของการตัดผมชายในสไตล์ เค ที โอ Academy นะครับมาเล่ากล่าวนะครับมาบอกมาเอาเทคนิคของการทำงานในลักษณะกึ่งของ passion นะครับโดยการตัดผมในกึ่งของแนวของวัยรุ่นหรือสมัยใหม่หรือเป็นแนวกึ่งของวินเทจนะครับอันนี้เป็นการไล่ตะเข็บนะครับการไล่กรอบได้ลายได้แนวนะครับตลอดจนลักษณะขอบและด้านข้างนะครับตลอดจนและด้านหน้านะครับที่เรามีการขอบนะครับนะตรงนี้เป็นเป็น basic เป็นพื้นฐานเป็นลักษณะของการเรียนรู้ในลักษณะของการแบ่งปันนะครับเพื่อให้น้องนะครับให้เพื่อนให้กับหลายๆคนที่ชอบหรือรักสายวิชาชีพเนี่ยได้มีโอกาสศึกษาดีกว่านะครับได้มีโอกาสพัฒนาแล้วก็ได้มีโอกาสไปร่วมๆกันนะครับว่าในวิธีการตัดผมชายเนี่ยเราตัดและลักษณะทำอย่างไรนะครับหรือการลักษณะของการเรียนรู้ในการ dry นะครับหรือการเป่าเซตเนี่ยเราทำลักษณะอย่างไรนะครับอันนี้เป็นการที่เราเสริมสร้างนะครับเป็นการที่เราเอาแนวทางและเป็นการที่เราเอาความรู้ให้กับหลายๆคนที่ชอบนะครับในสายวิชาชีพนะครับที่สามารถที่จะไป เรียนรู้ร่วมๆกันนะครับอันนี้เป็นสามารถที่เราจะมาบอกกล่าวแล้วก็เอาการทำงานครับเสร็จแล้วนะครับเรามาดูนะครับในโซนของซีกด้านหน้านะครับนะฮะเขาน้องในแบบเขาบอกว่าผมหนาไปอาจารย์ช่วยตัดให้มันมีความ soft นะครับจะมีความเบาให้มีความพิ้วและให้มีความสลวยและให้มีความสวยงามตามรูปแบบนิดนึงนะครับนะจากจุดแรกนะครับที่เรามีการใช้ clipper หรือใช้แบตเตอรี่เนี่ยเก็บเป็นกึ่งรองทรงสูงนะครับโดยการตั้งขอบตั้งชายตั้งลายตั้งแนวนะครับในลักษณะของการไล่กึ่งนะครับเป็นทรงทรงสูงขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเก็บทรงในส่วนของซีกด้านบนเพื่อให้ซีกของด้านบนเนี่ยมีความ smooth หรือมีความกลมกลืนหรือมีความสวยงามครับสุดท้ายนะครับเรามาใช้ลักษณะของการเก็บหรือไล่ลักษณะปลายของด้านบนเนี่ยให้มีความผิวหรือให้มีความสลวยหรือให้มีความสวยงามครับเป็นการเรียนรู้นะครับเป็นการที่เอาเทคนิคเป็นการที่เราเอาการทำงานในกึ่งผมชายเนี่ยมาเผยแพร่มาแชร์แล้วก็มาลักษณะของความรู้กันครับครับวันนี้ผมออสสมจิตดิษฐภักดีหรือ เค ทู Academy นะครับเอาเทคนิคเอาการทำงานเอาแนวของ passion มาแบ่งปันและมาแชร์ให้กับกันซึ่งกันและกันนะครับสุดท้ายนะครับเรามากันขอบกันขอบในที่นี้ก็คือผมใช้คลิปหรือใช้ตัวหนีบนะครับหนีบของโซนของซีกหน้านะครับโดยการกันออกไปหรือใช้ตัวหวีรองนะครับเพื่อมันมีความ smooth นะครับมีความกลมกลืนนะครับมีความสลวยแล้วก็มีความสวยงามครับอันนี้เป็นเป็นเทคนิคนะครับเป็นพื้นฐานเป็นหลักการของการตัดผมชายในยุคของสมัยใหม่นะครับต้องยอมนะครับในลักษณะของการตัดผมแนวอินดี้หรือเป็นลักษณะของ two block หรือเป็นลักษณะกึ่งของการ fade หรือเป็นลักษณะของหยุด บลูทูธอะไรลักษณะทรงรูปแบบของวัยรุ่นเนี่ยสมัยใหม่นะครับเขาจะมีการเขาเรียกว่าการขอบแต่งชาย หรือวางลายวางแนววางรูปกรอบของทรงเนี่ยเพื่อให้ทรงออกมาได้มีความกลมกลืนหรือมีความสวยงามครับเป็นการเรียนรู้นะครับเป็นการเสริมสร้าง เป็นการเอาแนวทางหรือเป็นการเอารูปแบบต่างๆนะครับที่เรามาเผยแพร่มาแชร์นะครับแล้วก็มาแบ่งปันให้กับหลายๆคนที่รักหรือชอบสายวิชาชีพนะครับก็สามารถจะเรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะไปร่วมๆกับเรานะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นการที่เรามาแชร์หรือเป็นการที่เราแบ่งปันครับครับเสร็จแล้วนะครับเรามาดูนะครับดูในที่นี้ความหมายของผมก็คือการใช้ลักษณะของ clipper นะครับกลับข้าง คำว่ากลับข้างในที่นี้ความหมายของผมก็คือการตัดขอบนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นไฮไลท์นะครับเป็นสิ่งที่สวยงามเลยต้องยอมรับนะครับว่าทรงผมที่จะเก๋เท่ได้นะครับต้องมีการการมีการตัดขอบมีการแต่งจรและมีการวางลักษณะมุมเหลี่ยมฉากองศานะครับเป็นกึ่งที่ให้มองถึงความสวยงามเป็นการที่เรามาลักษณะของการแชร์หรือเป็นการที่เราแบ่งปันนะครับการที่เราจะตัดผมชายได้จริงๆจริงอันดับแรกก็ควรจะต้องศึกษาศึกษาในที่นี้ก็คือการเรียนรู้ในลักษณะของการตัดผมชายในกึ่งในรูปแบบต่างๆนะครับบางคนก็อาจจะชอบเป็นกึ่งของ two block ก็คือไว้โซนของซีกด้านบนเนี่ยให้มันมียาวแล้วก็ใช้ตัว clipper หรือตัวใช้ตัวคลิปหนีบไว้นะครับนะให้เป็นสัดส่วนหรือเป็นบ๊อบของด้านบนส่วนการเป็น two block village ก็คือการปล่อยกึ่งของด้านหลังเป็นลากไซส่วนของด้านบนเนี่ยอาจจะไล่เป็นชั้นเป็น step เป็นลายเป็นแนวเป็นกรอบของทรงเพื่อให้ทรงออกมาได้เป็นกึ่งของมิติสวยงามครับส่วนเป็นลักษณะของแนววัยรุ่นหรือ in trend ในลักษณะของนะครับอินดี้ในสไตล์เนี้ยจะเห็นนะครับทรงและรูปแบบออกมาเป็นกึ่งของการไล่ fade หรือการไล่ขอบของทรงที่ออกมาดูขาวนะครับอันนี้อันนี้เป็นเป็นมิตินะครับเป็นการทำงานเป็นการที่เราเอาทรงและรูปแบบในการตัดหรือการทำงานในการเรียนรู้ของเราเนี่ยมามามาเล่ากล่าวหรือมาบอกให้กับเพื่อนๆหรือมาแพนหรือมาลักษณะของแบ่งปันนะครับเป็นการนะครับท้ายนะครับเรามาดูเทคนิคของการ blow blow ในที่นี้ความหมายของผมก็คือการ blow การเป่าการไดการจัดเซตของทรงหรือการไล่ไล่ทรงเนี่ยเพื่อให้ทรงออกมาได้มีความสวยงามนะครับต้องยอมนะครับบางทีบางครั้งเนี่ยเรา cutting นะครับแต่ละ point แต่ละจุดแต่ละลายแต่ละแนวเนี่ย step หรือเส้นผมเนี่ยอาจจะมีความล่ำเหลื่อมกันหรือไม่เสมอกันนะครับส่วนการเป่าหรือไดเนี่ยเราจะเห็นเส้นผมออกมาเนี่ยนะครับจะเห็นชัดเลยนะครับอาจจะมีบางส่วนนะครับอาจจะสั้นยาวๆนะครับอาจจะชี้ลักษณะอย่างไรเราสามารถจะเก็บแต่งและจัดทรงออกมาได้สวยงามนะครับอันนี้เป็นเป็นหลักการนะครับเป็นการที่เราเอาแนวของผมชายดีกว่านะครับมาเล่าสู่แล้วก็มาแบ่งปันแล้วก็มาบอกกล่าวแล้วมาให้เรียนรู้กันว่าการเรียนรู้หรือการตัดผมชายหรือการลักษณะของการที่เราจะสามารถมา mix มาในลักษณะของการประยุกต์ในการทำงานในรูปแบบต่างๆนะครับอาจจะเป็นรายได้หรือมูลค่ารายได้เพิ่มให้กับครอบครัวหรือกับสายวิชาชีพของเรานะครับอันนี้ก็เป็นการที่เรา มาคุยนะครับนะก็มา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 ลักษณะมา เรียนในกึ่งของการสอนหรือการบอกแล้วครับครับเสร็จแล้วนะครับเรามาดูแล้วครับหลังจากที่เรามีการเขาเรียกโบรไดหรือเป่าเซตเสร็จแล้วนะครับเรามาดูการใช้ใบมีด คำว่าใช้ใบมีดความหมายของผมก็คือการคัดหรือการตัดนะครับหรือการเก็บลักษณะขอบของทรงเพื่อให้ทรงเนี่ยออกมาได้กึ่งของความสวยงามนะครับความสวยงามในที่นี้ความหมายของผมก็คือการเน้นลักษณะขอบของทรงนะครับตรงจรอาจจะเป็นแหลมนะครับ มนอาจจะเป็นเหลี่ยมนะครับตรงข้างบนอาจจะเป็นฉากเป็นองศานะครับส่วนหน้าผากนะครับอาจจะเป็นพีระมิดนะครับอันนี้เป็นเป็นหลักการนะครับเป็นหลักแบบพื้นบ้านๆนะครับหรือเป็นพื้นๆนะครับที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับในสไตล์ของนะครับนะก็นะครับเป็นอินดี้นะครับให้กับหลายๆคนที่ที่เข้ามารับชมหรือนะครับน้องๆหรือเพื่อนหรือลักษณะของคนสายอาชีพเดียวกันนะครับท่านก็สามารถจะเรียนรู้นะครับแล้วก็ศึกษาแล้วก็เอาหลักการในการทำงานของในรูปแบบของเรานะครับเพื่อให้เป็นการที่ต่อยอดนะครับหรือส่งเสริมในสายวิชาชีพกันนะครับเพื่อให้ไปในมุมแล้วก็รับเป็นการเรียนรู้ให้บอกกล่าวกันนะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับเช่นเดิมนะครับนะเรามาได้ ไดในที่นี้ความหมายของผมก็คือการไดการเป่าเซตการจัดลักษณะของรูปทรง หรือนะครับหรือการไดลักษณะของการที่เราดีไซน์หรือออกแบบเพื่อให้ทรงและรูปกรอบออกมาได้เห็นเด่นชัดนะครับคำว่าเห็นเด่นชัดความหมายของผมก็คือการที่เราดรายนะครับบางสัดส่วนนะครับส่วนหน้าส่วนหลังส่วนท้ายทอยนะครับส่วนตีนผมส่วนรากผมและทุกสัดส่วนที่เรามองดูนะครับอาจจะ อาจจะไม่ไม่ไม่ได้ตามที่เราต้องการต้องนะครับเราก็มาดูแล้วก็ตกแต่งอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเป็นการทำงานและเป็นการที่แนวของผมชายหรือเป็นแนวของผมหญิงเหมือนกันนะครับนะสุดท้ายการเก็บก็คือการแต่งทรงหรือการจัดรูปลักษณ์ของทรงหรือการที่ดูแบบของทรงว่าออกมาได้สมบูรณ์แบบไหมหรือได้ตามที่เรากำหนด หรือได้ตามที่เราจินตนาการไหมนะครับอันนี้เป็นเป็นหลักการนะครับเป็นการที่ที่เรามาคุยนะครับหรือมามาแชร์มาแบ่งปันกันนะครับอันนี้เป็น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 ความรู้นะครับที่ให้กับหลายๆคนที่นะครับที่รักสายวิชาชีพนะครับหรือนะครับชอบในสายเสริมสวยหรือชอบสายผมตัดตัดผมชายนะครับ ท่านก็สามารถจะศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะครับในหลักการของการทำงานในกึ่งของเราครับตรงนี้ได้นะครับครับวันนี้นะครับผมออสแล้วก็ทีมงานนะครับก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ปีใหม่แล้วนะครับเรายังรักและยังติดตามกันอยู่นะครับโอกาสหน้า เราและทีมงานนะครับมีอะไรมีเทคนิคของการทำงานในรูปแบบใหม่ๆนะครับเราก็จะเผยแพร่แชร์แล้วก็เอาหลักการของการทำงานในรูปแบบเรานะครับเพื่อให้เพื่อนให้น้องให้กับหลายๆคนนะครับที่รักสายวิชาชีพนะครับมาพัฒนาไปร่วมๆกันนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนนะครับโอกาสหน้าเราและทีมงานมีเทคนิคมีการทำงานมีแนวของแฟชั่นใหม่ๆนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเอาเทคนิคของการเรียนรู้ในการพัฒนาไปร่วมๆกันนะครับนะครับวันนี้ เรานะครับทีมงานนะครับและอย่าลืมนะครับเรายังมี สาม ช่องทางที่ท่านได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้นะครับ อาจจะเป็นช่อง YouTube นะครับหรือทางช่อง TikTok นะครับหรือเป็นทางช่องนะครับ Facebook Live Everyday นะครับส่วนทางช่อง TikTok นะครับท่านก็สามารถที่จะ add เข้าไปนะครับทางช่อง TikTok ได้นะครับ เพียงท่าน add นะครับ A กลมๆนะครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตนะครับทางช่อง TikTok นะครับส่วนทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับที่เราเผยแพร่ที่เราแชร์ทุกๆวันนะครับ ส่วนทางช่อง YouTube นะครับอาจารย์ใหญ่เพชรมหาชน หรืออาจารย์ออสสอนตัดผมทาง YouTube นะครับครับวันนี้เราและทีมงานจะกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ โอกาสหน้าครับเราและทีมงานจะเอาตรงนี้เอาที่การทำงานครับ วันนี้จะกล่าวคำว่าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ